พบกับผม Toze Channel ครับกับดัลแม็กที่สุขีที่ Terminal 21 Rama 3 ครับ กับสัตว์ 5 ประเภทนะวันนี้ที่เราจะมาพบกันนะครับ แต่มีเสียงเจ้ยเจ้าเป็นระยะระยะ เริ่มจากฝั่งนี้ครับ ตัวแรกเลยครับ เป็ดหัวมงกุฎ นะครับ White Crested Duck นะครับผมบางแห่งจะเรียกว่าเป็ดหงอนขาว นะครับ โอ้โห ใช่ใช่เป็ดหงอนขาวนั่นเอง นะครับเนี่ยครับหลบอยู่ด้านข้างนี่เอง กำลังแบบ หลบอยู่นะครับ ด้านนี้ครับ ไก่บราม่านะครับ เป็นไก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีความสูงถึง 80 ถึง 100 เซนติเมตรครับ โอ้โห นี่ครับ ไก่บราม่า <laughs> ใช่ครับ แล้วก็ต่อไปครับตัวที่ 3 ครับ เป็นแพะบอนะครับ มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้ นะครับ แพะบอ นะครับ นี่ครับ แพะบอ นะครับผม นะมี2สีครับ มีสีขาวหัวสีน้ำตาลกับสีน้ำตาลหัวสีน้ำตาลนะครับ ใช่แล้วก็หมูแคระ Potbelly นะครับผมเป็น หมู น้องจะเป็นสีชมพูคือหมูเป็นสีชมพูนะครับขาสั้นลำตัวยาวตัวอ้วนท้วมนิสัยหมูแคระ Potbelly เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างฉลาดแสนรู้เลยทีเดียวครับ ใช่ นี่ครับ ยังไม่เปิด <laughs> หลบหน้าหลบตากันอยู่ ใช่แล้วก็ สุดท้ายครับจบที่เสียงที่เจ้ยเจ้าที่สุดครับก็คือนกแก้วมาคอนั่นเอง นะครับเป็นกลุ่มนกแก้วขนาดใหญ่มีความสง่างามสีสันสดใสหางยาวและมีปากที่ใหญ่แข็งแรงและก็เสียงดังด้วยครับ <laughs> อยู่ ถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนของทวีปอเมริกาเหนือและใต้ นะครับก็คือโซนแบบแคนาดาสหรัฐอเมริกาเม็กซิโก คิวบาบราซิลอาร์เจนตินา อะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> มีเสียงร้องเป็นระยะระยะ นะครับผม โอเคได้ถ้าสนใจก็มาเยี่ยมเยียนกันได้ครับที่ Terminal 21 Rama 3 นะครับ แต่มีถึงแค่ วันที่ 2 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น วันที่ 2 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ ผมมาก่อนผมก็ได้สิทธิ์ก่อน <laughs> เจอก่อนนี่กลางปีกแล้วโอเค ลาไปก่อนนะจ๊ะแก้วจ๋าสวัสดีครับ